สวัสดีครับพี่ๆ TikTok ครับอ่าวันนี้มีเครื่องล็อตใหม่เข้านะครับ เป็นมารูยาม่า บี ซี สองหก ที เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบหก ซีซี นะครับ สภาพสวยมาก แจ้งราคาก่อน สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ถ้าเก็บปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาทอ่าเดี๋ยวพี่ดูนะ ตัวนี้เป็นลานดึงปกตินะครับ แฮนด์เป็นปรับระดับนะครับ สวยมากเลย ชุดนี้จะเป็นชุดที่คัดมาจากญี่ปุ่นเลย นี่นะฮะหางสติกเกอร์ ครบ สภาพใหม่ครับ อารมณ์เหมือนซื้อสักเดือนนึง แล้วก็ให้ญี่ปุ่นยืมไปใช้เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สภาพมันดี เดี๋ยวลองให้เจ้านิ้ง อ่าสตาร์ทดู เป็นลานดึงปกติ อ่า หนักไหม
ไม่หนักค่ะ
ไม่หนักนะ น้ำหนักเบาด้วยนะครับ สี่โลครึ่ง อ่าเร่งดูลูก ดับเครื่อง นี่ดับตรงนี้ สีแดงเนี่ย มารูยาม่านี่ได้เปรียบตรงที่อะไหล่มันเยอะแล้วก็มันถูกอะไหล่มันถูกไม่แพง อีกทีนึงลูกดึงอีกทีนึงอ้าว สามแปดรวมส่งของแถมครบครัน ใบมีดสายสะพายประกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันและดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้ตำหนิแทบจะไม่มีเลยเหลือมีแค่ถลอกแบบ นิดหน่อย อ่ามันใส่ตู้มา ที่เหลือสวยครับถังเดิมอ่าลองดูครับ สวัสดีครับ